การเรียน Performance นั้น เธอต้องมี feeling ต้องแสดงออกทางสีหน้า โกรธ โกรธมาก โกรธกว่านี้ ฆ่าแม่กูทำไม ขอโทษ
เอ้ยอะไรล่ะพี่ไม่ช่วยผมเลยเอ้าคนนี้ชอบกระจีบเลยชอบกระจีบเลยเซ่ชื่อว่าชื่อว่ายอมเลยจีบเลยยอมเลยจีบเลยนะยอม ยอมให้จีบเลยยอมให้จีบเลยนะทำไมเต้นไม่เหมือนลิศวะท่ามันสาวไปหรือเปล่าวะเนี่ย
เฮ้ยนี่ลูกกงกันขโมยเว้ย
กันขโมยเหรอมึงวะ
นี่ไงเดี๋ยวกูจะปล่อยกระแสไฟฟ้าตามเหล็กไปเว้ย
เจออะไรเนี่ย
เข้ามาช็อต
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างวะ AF The Star
พี่ว่าผมยิ้มขนาดนี้ผมได้ไหมล่ะ
ว่าไม่ได้วะ
ไม่ได้ครับพี่
นานไง เอางี้แล้วกันมาอยู่วงเดียวกับพี่ดีกว่า
พี่ให้ผมอยู่คนเดียวกับพี่แล้วเหรอ
เออ
จริงไหมเนี่ย
จริงดิวะแต่ก่อนอื่นนะเว้ยไปเปลี่ยนเสื้อแล้วก็มาช่วยพี่ทำร้านก่อน
และนี่แหละคือความฝันของผม พี่มาร์คครับ คุณรักครับ ถ้าผมดังขึ้นมาแล้วก็ อย่ามาขอลายเซ็นผมแล้วกัน
มันก็ถูกอย่างที่ไอ้โตมันว่า ก็จุดมุ่งหมายของพวกเรามันคือการไปออดิชั่นวงดนตรีต่างหาก คอยดูนะ พวกเราจะต้องทำให้วงบอดี้สเปิร์มโคตรแนวให้ได้
นี่พวกนายเตรียมตัวกันเสร็จหรือยัง
ครับ แต่ตอนนี้พวกเราคงต้องไปเรียนทำขนมเค้กกันก่อนแล้วนะ
ส่วนผสมที่สำคัญที่สุดในการทำเค้กก็คือแป้ง แป้งเนี่ยนะเราจะต้องร่อนให้ดี เพื่อเนื้อเค้กเนี่ยจะนุ่มฟูและ
อะไรเนี่ยนี่ชัวร์เหมือน
แป้งไงเหมือนร่อนตายเหรอวะ
บ้า
ใช้ได้นะเนี่ย ไข่ไก่เนี่ยจะต้องทั้งสดและใหม่ การตีไข่เนี่ยไม่ต้องตีขึ้นฟู เพื่อที่เราจะนำไปใส่ในส่วนผสมอื่นได้ง่ายขึ้น การตวงเนยกับน้ำตาล ต้องตวงให้ได้ปริมาณที่พอดี การอบเค้กนะเราเลือกอบที่อุณหภูมิ 180 องศา เพราะว่าถ้าอบในอุณหภูมิที่ต่ำเกินไปเนี่ยเค้กมันจะไม่ฟู ถ้าอุณหภูมิสูงเกินไปเค้กมันจะหน้ามันจะแตก
ทำอะไรหรือจ้าที่รัก
กำลังร่อนเป็นอยู่
เอ้ย มาเฮียช่วยนวด
ไม่ใช่ที่นี่เป็นอยู่นี่
เลย
เรื่องจริงๆนะอยู่ เฮ้ยดูเลย นี่เห็นอะไรคะเนี่ย เอาอีก
อุ้ย